เดินวิ่ง สามสิบ นาที นะครับ เผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณนะครับ หนึ่งร้อย หกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ แคลอรี่นะครับ ต่อ หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นของผมนะครับที่ผมลอง ตรวจสอบดูแล้วก็ลอง ใช้จากนาฬิกากามินนะครับ ก็ จะบอกมาว่าการออกกำลังกายครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะด้วยการเดินวิ่งนะครับ ของผมนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ต่อวัน นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะครับ ก็จะชวนเพื่อนๆครับ มาเดินมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีนะครับ สามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ แคลอรี่นะครับ ต่อครั้งนะครับ ที่มาออกกำลังกาย นะครับ ก็ จะช่วยนะครับ ให้ เรามีหุ่นดีนะครับ ช่วยลดแคลอรี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราให้รู้นะครับ ว่าเราออกกำลังกาย เราสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้เท่าไหร่ นะครับ เพื่อ ให้มีสุขภาพที่ดี มีบุคลิกที่ดีนะครับ การออกกำลังกายนั้น มีดี นะครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำกันนะครับของผมก็ทำทุกวันนะครับ เกือบทุกวันดีกว่าเนาะประมาณ ห้า วันต่อสัปดาห์ส่วนใหญ่นะครับ หรือบางทีก็อาจจะหกถึงเจ็ดวันบ้างก็มี นะครับ ก็ชวนเพื่อนๆครับ ก็จะมี หุ่นดีสุขภาพดี จะทำให้เรามีเสน่ห์นะครับ มีบุคลิกดีทำให้เราประสบความสำเร็จ ทำให้เรามั่งคั่งนะครับ ในสุขภาพที่ดีนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ของความสำเร็จทุกอย่างก็คือสุขภาพครับ ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดี แถมเรามีจิตใจที่ดีนะมีนิสัยที่ดี นะครับ มีกิจวัตรที่ดีนะครับ ในยามเช้าทุกวันทุกวันนะครับ มันจะสร้างความสำเร็จให้เราในทุกๆเรื่องครับ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอให้ลงทุนที่ตัวเองก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปลงทุน กับอย่างอื่นครับ ลงทุนที่ตัวเอง สำคัญที่สุดครับ เพราะว่า สุขภาพเราร่างกายเรา หรือตัวเราหรือสมองเราครับ ถ้าเรามีความรู้ครับ อยู่ที่ไหน เราก็หาเงินได้ครับ เรามีสุขภาพดี เราอยู่ที่ไหน เราก็ขวายคว้าเงินมาอยู่ที่ตัวเราได้ครับ เงินอยู่ในอากาศครับ เราสามารถหยิบจับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าเราขยันเรารู้ เรารู้วิธี เราคิด ได้เราทำได้นะครับ เรามีความรู้นะครับ ถึงต้องลงทุนในความรู้กับตัวเราด้วยนะครับ ทุกๆวันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ว่าการออกกำลังกายได้กี่แคลอรี่นะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีก็อยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ต่อวันนะครับ เพื่อเผาผลาญ แคลอรี่ที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ ฟังมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนนะครับบ๊ายบายครับ